อ่าสวัสดีครับ Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ที่มาพูดนี่ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ว่าหมีได้เข้าไปเล่นแล้วปรากฏว่าเป็นยังไงครับ โอ้โห ว่าเราเราหมีจะสุ่มได้เป็นบอสเนี่ยประมาณ สิบ กว่าครั้งนะ แต่ว่าโดนคนอื่นกดออกแบบ easy โบเลยนะ เออ จะบอกว่ายังไงดีอ่ะ คือไอกิจกรรมเนี้ยเดี๋ยวขออธิบายก่อนกิจกรรมเนี้ยมันเป็นการเก็บเลเวลเนี่ยให้ตัวละครกับบอสเต็มมันถึงได้มันถึงจะได้ของรางวัลสูงสุดถูกไหมครับ ทีนี้คือทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยสมมติอันนี้ของหมีนะเล่น สิบ ตาอย่างเงี้ย หมีมักจะได้เป็นคนเนี่ย ประมาณ เก้า ตาเป็นบอสแค่ตาหนึ่งซึ่งบอสเนี่ยมันเป็นค่อนข้างยากแล้วคือทีเนี้ยส่วนใหญ่ตอนเนี้ยสองวันแล้วส่วนใหญ่คนเนี่ยก็จะเก็บเลเวลของคนเนี่ยทุกอาชีพครบหมดแล้วถูกไหมครับทีนี้มันจะเหลือบอสกันส่วนใหญ่แล้วทีนี้มันก็จะเกิดคำถามขึ้นมาว่าอ้าวสมมติฉันเข้าไปเล่นใช่ไหม ฉันไม่ได้เป็นบอสแล้วจะเป็นทำไมเสียเวลาใช่ไหมเขาเขาก็เลยกดออกเลยครับเนี่ยอย่างในรูปเห็นไหมมันมีคนอยู่มาสี่คนมีบอสเป็นคนหนึ่งทีเนี้ยอีกสามคนเขาอาจจะแบบเอ่อเลเวลอาชีพสี่ตัวเต็มหมดแล้ว เขาก็เลยอยากเป็นบอสทีนี้เขาไม่ได้เป็นเขาเลยกดออกเลย คือมีแค่จะบอกแค่จะมาบอกว่าอย่าหาอย่าหาทำเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทำแบบนี้คนที่เขารอเนี่ยเนี่ยอย่างคุณบอสใช่ไหมเป็นชื่อคีเนี่ย เขาก็จะค้างเลย ส่วนมือปืนเนี่ยครับคุณสคารี่เนี่ยเขาก็ค้างเหมือนกัน เพราะว่าผู้เล่นอีกสามคนมันออกถูกไหมพอผู้เล่นอีกสามคนออกเกมมันก็ดำเนินไม่ได้ จะให้แบบเข้าไปแล้วเป็นคนหนึ่งคนตีกับบอสก็ไม่ได้ถูกไหมครับ ก็คือมีแค่รณรงค์เฉยๆว่าอย่าทำแบบนี้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดทำแบบนี้ กิจกรรมเกมมันจะพังเลยนะ เพราะว่า อย่างตอนที่หมีเข้าไปเล่นเนี่ยหมีก็เล่นไม่ได้เลยนะเนี่ยเข้ามาเนี่ยเจอค้างอย่างเงี้ยประมาณสิบกว่าครั้งก็เลยแบบขี้เกียจเล่นแล้ว ถ้าเป็นอย่างเงี้ยกิจกรรมมันจะพังเอานะครับ แค่มาแนะนำเฉยๆว่าอย่าหาทำครับเอาวิธีการแก้ไขสำหรับคนที่ว่าเออเลเวลตัวละครเต็มหมดแล้วแต่เหลือแต่เลเวลบอสทำไง ก็คือทำใจครับหมายถึงว่าถ้าเกิดสมมติเราเข้ามาที่กิจกรรมปุ๊บใช่ไหมเราสุ่มมาเราไม่ได้เป็นบอสให้ให้เรายอมตายเลยครับ ยอมตายก็หมายเช่นอ่ะสมมติเอ่อ ตาเนี้ยเราอยากเป็นเราอยากเราอยากเป็นบอสใช่ไหมแต่เราเข้าเป็นคนเราทำไงก็ให้มันจบเร็วเลยก็คือเดินอยู่ตรงกลางออยู่ตรงกลางเลยครับให้บอสตีแป๊บเดียวตายจบเลยครับถูกไหมครับ ดีบอกไปกดออกพี่เจ้าบอกว่ากดออกเนี่ยหมีเล่นมือถือหมีต้องไปรีเกมออกเพราะว่ากดออกไม่ได้ไปรีเกมเนี่ยสองนาทีแล้วเข้าเกมอีกแล้วก็พอเข้าไม่ได้กิจกรรมมันก็ค้างอีกคือเกมมันเลยแบบ มันเซ็งอะเอาพูดตรงๆเลยก็เลยมาแค่แนะนำเพื่อนๆว่าอย่าทำอย่าหาทำแบบนี้ครับไปทำให้กิจกรรมเกมเจ๊งเลยนะพูดจริงๆ สรุปก็คือถ้าสมมุติเราสุ่มมาเป็นในส่วนที่เราไม่อยากเป็นอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็แค่เข้าเกมครับแล้วเข้าไปให้บอสสมมติเราเป็นคนใช่ปะก็เข้าไปให้บอสตีเลยยืนอยู่ตรงกลางให้บอสตีให้มันจบเร็วๆเหมือนกันครับถ้าเกิดคนคนเป็นบอสอย่างเงี้ยกับคนคนเป็นคนใช่ปะก็ยอมให้บอสตีไปเลยก็ได้ครับมันจะได้จบให้เร็วที่สุดแค่นั้นเองครับอันนี้แหละที่ที่คือจะมาสื่อคือในเรื่องนี้เฉยๆก็แค่อยากจะมารณรงค์ครับอย่าอย่าไปทำแบบนี้เลยครับอย่าเอาตรงๆเลยอย่ามักง่ายดีกว่าพอเราไม่ได้เป็นบอสเราก็กดออกเกมไอ้อีกสี่คนที่เขาแบบโอ้โหตั้งใจมาเล่นน่ะ ใช่ป่ะเขาก็รู้สึกยังไงอ่ะมานั่งรอค้างแบบเนี้ยแล้วไอ้หมีจะบอกว่าเวลาค้างแบบเนี้ยรอไปยังไงยังไงก็ไม่โผล่ครับต้องกดรีเกมอย่างเดียวนะ อย่าว่าอย่างนี้บางคนบอกว่าเฮ้ยไปทำในคอมในคอมก็ต้องกดปิดอีมูเหมือนกันถูกไหมครับในคอมก็ต้องไปกดปิดเกมแล้วก็ต้องมาเปิดใหม่อารมณ์เดียวกันเพราะน่าจะหาทำเลยเชื่อหมี คือหมีจะบอกว่าในขณะที่ว่าเพื่อนๆไปปิดเกมเนี่ยเปิดใหม่ก็ประมาณสองนาทีเพื่อนๆอยู่แค่ตรงกลางให้บอสตีจบไปเลยถูกไหมแม่งไม่ถึงนาทีจบเลยหมีพูดถูกไหมเอาแบบนี้ดีกว่า คือมันต้องแบบเขาเรียกว่าไงนะ fair fair กับผู้เล่นนิดนึงอ้าวสมมติเขาโชคดีสุ่มเป็นบอสก็ เราก็ยืนอยู่ออตรงกลางให้เขาตีให้จบๆไปเลยก็ได้ครับไม่ต้องเล่นแล้วเอาแบบให้มันไวๆอ่ะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องการคือแต้มเลเวลถูกไหมครับแต้มเลเวลบอสกับกิจกรรมให้ครบแค่นี้อยากได้ของรางวัลก็คือจบแค่นี้ครับสำหรับการเล่นนะไม่มีครับก็แค่หมีออกมาพูดรณรงค์กับสำหรับกิจกรรมนี้ว่าเอออย่าไป หาทำอย่าไป พอเราไม่ได้อย่างใจก็ไปกดออกเกมคนอื่นเขาค้างหมดอ่ะหมีว่ามันมันไม่โอเคเลยอ่ะมันทำให้กิจกรรมเน่าเลยนะเอายังไงก็ขอให้ทุกคนเล่นเกม Ragnarok Origin อย่างมีความสุขนะครับอ่าแล้วเจอกันนะครับเผื่อที่หมีทำนี่ออกมานี่จะช่วยเหลือผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยนะ <laughs> สำหรับคนที่แบบเออเฮ้ยฉันสุ่มไม่ได้บอสว่ะออกแม่งเลยละกัน เดี๋ยวอย่าหาทำเลยดีกว่าครับไม่งั้นอีกสี่คนเขาจะรู้สึกยังไงใช่ปะเขาก็ต้องแบบคือคุณออกอ่ะอีกสี่คนเขาก็ต้องอดกดออกตามอ่ะเหมือนแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนเขาวาง ซี โฟ ใส่เราอย่างเงี้ย ใช่ปะแล้วมันนับเวลา แล้วไอ้คนวาง ซี โฟ เราแม่งเขาก็ออกไปแล้ว อีกสี่คนแม่งก็ทำอะไรไม่ได้เล่นอะไรไม่ได้เลยถูกไหมเขาก็ต้องกดออกตามเพราะโดนระเบิดตายตามใช่ไหมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อ่ะยังไงก็อย่าหาทำแล้วกันนะครับแล้วเจอกันนะครับ